ครั้งที่หนึ่งร้อยสิบเก้า
ในทีฆนิกาย มัชฌิมนิกาย หรือว่าในนิกายส่วนอื่นๆนะคะ ก็เป็นเรื่องของมหาสติปัฏฐาน ถ้าพระผู้มีพระภาคทรงพระมหากรุณา แล้วก็เป็นผู้ที่ทรงรู้แจ้งธรรมะอย่างถี่ถ้วนแล้ว ทำไมไม่บัญญัติเสียเลย ว่าดูแต่เฉพาะอิริยาบถอย่างเดียวเท่านั้น
คือง่ายๆครับคนมันมีหลายชนิดอย่างที่ท่านว่าถ้าจำทรงจำแนกไว้ คือมีดอกบัวพ้นน้ำดอกบัวที่จะรับแสงอรุณดอกบัวกำลังโผล่ดอกบัวใต้น้ำท่านก็ยังอุตส่าห์ทรงแบ่งไว้ถึงสี่อย่างคือกายเวทนาจิตธรรม ทรงแบ่งให้ง่าย อย่างเรียกว่าคนโง่ที่สุดก็เอากายไป ในกายยังแบ่งเข้าไปอีก นะก็ห่วง อาจจะห่วงมาถึงคนสมัยนี้ก็ได้อย่างคนอย่างผมท่านก็ยังแบ่งอิริยาบถสี่ลงไปอีกเพราะอานาปาเนี่ยในกายเนี่ยกาย กายาบัพพะเนี่ยอานาปายังยากมาก ต้องว่ามือชั้นพุทธเจ้าหรือปัจเจกพุทธเจ้าถึงจะทำได้ เพราะว่ามันละเอียดมาก ก็ท่านก็ยังอุตส่าห์ทรงพระมหากรุณาแบ่งลงไปอีก ผมว่าการที่แบ่งเนี่ยเพื่อ ประโยชน์แก่เพื่อเป็นพระมหากรุณามาก ก็ท่านก็จะให้ให้อย่างเดียวนี่ผมว่ามือชั้นพุทธเจ้าแล้ว ไอ้การศึกษาเราศึกษาไปเถอะแต่เราก็โลภมากอยากจะทำให้มันหมดทุกอย่าง ที่จริงแล้วไม่ใช่ ทำอย่างเดียวเป็นพระอรหันต์ได้ ลองอ่านอ่านดูสิครับ
เรื่องของการเจริญสติปัฏฐานนั้นเป็นเรื่องที่สติระลึกรู้ลักษณะของสิ่งที่กำลังปรากฏ ทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจ ถ้ากล่าวอย่างนี้ค่ะ ผิดหรือถูกคะ
ก็ยังไม่ตรงกับมหาสติปัฏฐานมหาสติปัฏฐานท่านแยกเป็นกายเวทนาจิตธรรม
เพราะฉะนั้นในมหาสติปัฏฐานเนี่ยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกายเป็นเวทนาเป็นจิตเป็นธรรมะ ผู้ที่จะรู้ชัดในสภาพของธรรมะตามความเป็นจริง ก็ระลึกรู้ทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจ จะถูกไหมคะ ชื่อว่าระลึกชอบไหม ถ้าในขณะนี้กำลังเห็นจักขุนทรีย์สังวร ระลึกรู้ลักษณะของสิ่งที่กำลังปรากฏ ถ้ากำลังได้ยินโสตินทรีย์สังวร ระลึกรู้ลักษณะของ นามและรูปทางหูที่กำลังปรากฏจมูกลิ้นกายใจถึงมนินทรีย์สังวร ถูกหรือผิดคะอย่างนี้
ก็ถูกอย่างอาจารย์ว่าครับ
เวลาที่จะระลึกรู้ลักษณะของสิ่งที่ปรากฏ มีสิ่งที่ปรากฏทางตา ระลึกได้ไหม มีสิ่งที่ปรากฏทางหูเป็นของจริงไหมระลึกรู้ได้ไหมมีสิ่งที่ปรากฏทางจมูกเป็นของจริงควรระลึกรู้ไหมเวลาที่รับประทานอาหารมีรสปรากฏเป็นของจริงควรระลึกรู้ไหมมีการกระทบสัมผัสเย็นร้อนอ่อนแข็งที่กำลังปรากฏเป็นของจริงควรระลึกรู้ไหมมีสุขมีทุกข์เกิดขึ้นในวันหนึ่งวันหนึ่งเป็นประจำแล้วก็หลงลืมสติไปควรจะระลึกรู้ไหมดิฉันเรียนถามเท่านี้ก่อนนะคะว่าควรจะระลึกรู้หรือว่าไม่ควรส่วนที่ท่านจะระลึกได้หรือไม่ได้นั้นเป็นเรื่องของท่านเป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่ขอเรียนถามถึงเหตุผลก่อนว่าเป็นสิ่งที่ควรระลึกรู้หรือว่าไม่ควรระลึกรู้
ถูกครับเป็นสิ่งที่ควรระลึกรู้
ถ้าท่านผู้หนึ่งผู้ใด ระลึกรู้ลักษณะของสิ่งที่ปรากฏทางตาบ้างทางหูบ้างจมูกบ้างลิ้นบ้างกายบ้างใจบ้างทำไมคนอื่นเดือดร้อน
ก็ผมไม่เดือดร้อนอะไรแล้วครับ
ที่ว่าไม่เดือดร้อนนี่ก็คือว่ารับรองว่าเป็นข้อปฏิบัติที่ถูกต้องแล้วใช่ไหมคะ
ผมก็ยอมยากเหมือนกัน ของจริงท่านมีอยู่ เพราะนั้นความแยบยลที่พระพุทธเจ้าทรงมอบทรงแบ่งกายาเวทนาจิตตาและธรรมาเนี่ยแยบยลมากมีเหตุผลมาก แล้วทำไมถึงผมจะบอกว่าอิริยาบถสี่นี่ง่ายที่สุดเนี่ยก็ท่านดูที่ท่านนั่งเนี่ยท่านชัดเจนเลย ก็เรานั่งเนี่ยมันหมักดองมารู้จักว่ากี่ชาติแล้วจนถึงปัจจุบันนี้ คนนี้ความรู้สึกอันนี้มันต้องเปลี่ยนไป ในขณะที่เรามีสติระลึกรู้ว่านี่เป็นรูปนะนะที่เรียนมาว่าเป็นรูปนะที่จริงในขณะที่เรารู้ว่าเป็นรูปเนี่ยมันก็เป็นจินตายานอยู่คือมันยังเป็นความคิดนึกอยู่ยังไม่ได้ถ่ายความรู้สึกเลย นะเพราะวิปัสสนาที่จะเกิดขึ้นได้เนี่ยความรู้สึกต้องเปลี่ยน เมื่อปฏิบัติไปแล้วความรู้สึกต้องเปลี่ยน เพราะเมื่อท่านทำไปทักวันนึงเนี่ยท่านมีความรู้สึกเปลี่ยนไปไหม มันก็อาจจะเปลี่ยนไปนิดนึง นิดนึงเนี่ยท่านต้องโยนิโสต้องจำเอาไว้ เพราะบางทีท่านอาจจะไม่ได้ทำต่อนะ พอท่านไปทางโลกแล้วนะไปทำงานทำการกลับมาบ้านเข้าห้องปิดประตูเอาใหม่ คือเราต้องเอาเหตุผลที่ตนพิสูจน์ได้ เวลานี้ที่ท่านมาเนี่ยท่านต้องฟังอาจารย์นะท่านต้องทำความเข้าใจ ท่านไม่ได้มีรูปนามเป็นอารมณ์กายาท่านก็ไม่มี ผมพูดไปเนี่ยนะถ้าเป็นท่านอยู่กรรมฐานท่านไม่รู้เรื่องแล้วครับเห็นแต่เป็นรูปเป็นนามนะได้ยินนี่ก็เป็นนามแล้วท่านจะไปได้เรื่องยังไงครับ ไม่ได้เรื่องครับ
การสังวรไม่ได้มีห้าทวาร ตาหูจมูกลิ้นกายใจด้วยเพราะว่าบางครั้ง ไม่ได้ระลึกทางตาแต่เวลาที่โลภะเกิดขึ้นสติระลึกได้เป็นมนินทรีย์สังวรหมายความถึงการสังวรทางใจ ไม่ได้กล่าวว่ามีการสังวรเพียงห้าทางแล้วก็เวลาที่เจริญสติปัฏฐานจะไม่รู้อะไรเลยจะไม่รู้ความหมายของสิ่งที่เห็นจะไม่รู้เรื่องของเสียงที่ได้ยิน ในพระไตรปิฎกไม่มีนะคะ แต่เพราะเหตุว่าสภาพที่รู้เรื่องก็เป็นนามธรรมเป็นของจริง ผู้ที่จะมีปัญญารู้ชัดเป็นพระอริยเจ้าได้ผู้นั้นไม่มีความสงสัยในลักษณะของนามรูป ไม่มีการปฏิเสธว่าขณะนั้นไม่ได้ขณะนี้ไม่ได้
คือผมจะถามท่านหน่อยว่าที่พระพุทธเจ้าสอนเนี่ยฆราวาสกับภิกษุนี่สอนต่างกันไหมครับทางนิพพานเนี่ยครับ สอนต่างกันหรือเปล่า
ข้อปฏิบัติไม่ต่างแต่อัธยาศัยของบุคคลต่างว่าจะเป็นสาวกในเพศของบรรพชิตหรือว่าจะเป็นสาวกในเพศของคฤหัสถ์
ถ้า ถ้า ถูก ท่านทั้งหลายเนี่ยนะถ้าเบื่อในสังสารวัฏนะศึกษาปฏิบัติเป็นภิกขุแล้ว เนี่ยผมถามท่านว่าท่านสอนต่างกันหรือ
แม้แต่คำว่าภิกขุที่จะใช้นะคะก็ขอให้ใช้ให้ถูกต้องด้วยว่าโดยเพศ หรือว่าโดยข้อปฏิบัติไม่อย่างนั้นจะปนกันหมด เพราะว่าพุทธบริษัทมีสี่ ภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกา การบรรลุอริยสัจธรรมบรรลุได้ทั้งสี่บริษัทตามเพศและฐานะของตนไม่ใช่ว่าก้าวก่ายสับสนกันว่าฆราวาสก็ไปทำอย่างบรรพชิต เพราะฉะนั้นก็ขอให้ทราบด้วยว่าเมื่อจะกล่าวถึงความหมายให้กล่าวโดยข้อปฏิบัติหรือว่าโดยเพศ
ก็ที่ผมพอเข้าใจนะครับ คือท่านสอนไม่ต่างกันเลยครับ ท่านสอนธรรมะไม่ต่างกันเลย
ท่านก็พูดถึงรูปนั่งบ่อยๆเรื่องอัธยาศัยเหมือนกับท่านรู้อัธยาศัยของท่านเองว่าการเจริญอย่างใดจะเหมาะกับอัธยาศัยของท่าน ท่านรู้เองหรือว่าต้องอาศัยคนอื่นบอก
ผมอะ
ค่ะ
ผมก็ที่แรกไม่รู้แล้วครับปฏิบัติปฏิบัติไปปัญญามันจะดีขึ้น มันก็รู้กันแบบนี้นิดหน่อยแต่อาจารย์ก็บอก
ค่ะ
แหละ
อิริยาบถทุกคนเลยใช่ไหมคะ
ก็คนในสมัยนี้แหละครับกิเลสหนาปัญญาน้อย
ตกลงสมัยนี้มีอัธยาศัยเดียว
มันมีอย่างอื่นก็มีเหมือนกันนะแต่เว้นส่วนมากเรียกว่าเหวี่ยงอันนี้เข้าไปแล้วถูกแล้วครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ รูปนั่งเนี่ยนะครับ รูปเอียบทสี่เนี่ยครับที่ว่าดูง่ายนะเราก็เห็นว่าง่ายครับคือว่ามันเห็นง่ายอย่างลมหายใจนี่ยังยากมากครับ
การรู้ว่าสิ่งใดเป็นรูปการรู้ว่าสิ่งใดเป็นนามต้องมีลักษณะของสิ่งนั้นปรากฏให้ปัญญารู้ชัดว่าลักษณะที่เป็นรูปเป็นรูปไม่ใช่นามหรือว่าลักษณะที่เป็นนามก็เป็นนามไม่ใช่รูปเพราะฉะนั้นในขณะนั้นนะคะที่จะว่าไม่ใช่ตัวตนเป็นรูปมีลักษณะอย่างไรปรากฏให้ปัญญารู้ชัดว่าเป็นรูปไม่ใช่ตัวตน
ก็ในอิริยาบถบัพพะนะครับวิกาลรูปในอริยบทบัพพะสี่ท่านแสดงไว้เลยครับ ก็สติปัฏฐานมีฮะ อิริยาบถสี่ท่านบอกปิดบังทุกข์แล้วก็พิจารณาเหตุผลดู บทสี่มีหรือเปล่าอิริยาบถบัพพะ
ที่ยืนนั่งนอนเดินเคลื่อนไหวเหยียดคู้พูดนิ่งคิดต้องมีรูปหลายหลายรูปประชุมรวมกันทำให้เป็นกลุ่มก้อนทรงอยู่ตั้งอยู่
ครับ ครับ
ในลักษณะหนึ่งลักษณะใด ถ้ายังประชุมรวมกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนอยู่ตราบใดจะไม่หมดการยึดถือว่าเป็นสัตว์เป็นบุคคลเป็นวัตถุสิ่งของต่างๆต่อเมื่อได้กระจัดกระจายด้วยกันที่ปัญญาเจริญขึ้นแยกรู้ชัดในสภาพของรูปที่มาประชุมรวมกันจึงจะประจักษ์ว่าแต่ละลักษณะนั้นไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคล
คือในอิริยาบถสี่นี่ในกายานี่นะท่านมุ่งหมายที่จะทำลาย อ่ะทำลายอะไรครับ ทำลายที่เห็นว่าสวย อ่าสุขวิปลาสนะเมื่อมุ่งหมายจะทำลายสุขวิปลาสนะไอ้อิริยาบถสี่นี่มันปิดบังทุกข์ ความมุ่งหมายเป็นงั้นถึงจะให้ดูอิริยาบถสี่ครับ
ที่จะว่าสวยและเป็นไม่สวยก็เพราะไม่เที่ยง ถ้ายังทรงอยู่รวมอยู่ ไม่ปรากฏความเกิดขึ้นและดับไปจะละสุขสัญญาไม่ได้จะละอัตตสัญญาไม่ได้จะละสุขสัญญาไม่ได้
ก็อันนี้ก็ผมก็ตอบ ตอบอย่างหลักของท่านเลยนะครับคือว่าอิริยาบถสี่เนี่ยมุ่งไปทุกข์ปิดบังทุกข์นะแต่อนิจจาก็มีในนั้น อนัตตะ ก็มีในนั้น ทั้งไม่เที่ยงทั้งไม่เป็นตัวตนมีอยู่คือผู้ใดคำของท่านนะภาษีท่านผู้ใดเห็นทุกข์ผู้นั้นก็เห็นอนิจจะผู้นั้นก็เห็น อนัตตะครับถึงกันครับ และในรูปนั้นก็มีแต่อิริยาบถสี่เนี่ยมันบังทุกข์เป็นสำคัญท่านก็ความแยบคายนั่นท่านก็ยกขึ้นมา
ทางตา ถ้าท่านผู้ใดจะระลึกบ่อยๆเนืองๆในตอนแรกเนี่ยค่ะไม่มีทางที่จะประจักษ์การเกิดขึ้นและดับไปเพราะเหตุว่าปัญญายังไม่รู้ทั่ว หรือแม้ว่าเสียงซึ่งเป็นรูป จริงๆและลักษณะนั้นเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป แต่ว่าปัญญาก็ยังไม่ประจักษ์ในสภาพของรูปธรรมที่ไม่ใช่ตัวตน เพราะเหตุว่าจะเป็นเสียงหรือจะเป็นได้ยินหรือจะเป็นรู้เรื่อง ก็ยังไม่ได้ระลึกรู้จนชัดว่าสิ่งที่กำลังปรากฏนั้นมีลักษณะเป็นอย่างไร ที่จะว่าสิ่งนั้นเกิดขึ้นแล้วดับไปไม่ใช่มารวมรวมกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนเป็นนามเป็นรูปทั่วทั้งโลกแล้วก็ดับไป จะต้องมีลักษณะของสิ่งที่สติกำลังระลึกรู้ มีรูปถูกต้องตามความเป็นจริง หรือว่าถ้าจะเป็นนามประเภทใดชนิดใด ที่สติกำลังระลึกรู้ ก็มีลักษณะของนามนั้นขณะนั้นถูกต้องตามความเป็นจริง เมื่อปัญญาสมบูรณ์ขึ้นคมกล้าขึ้นละคลายมากขึ้นทั่วขึ้น ก็ประจักษ์สภาพการเกิดดับตามปกติของนามและรูปแต่ละขณะแต่ละประเภท แต่ว่าไม่ใช่ว่าไม่มีลักษณะของรูป ไม่ใช่ว่าไม่มีลักษณะของนาม
คือว่าผมพูดที่ยาบทอาจารย์ก็ตาหูจมูกลิ้นกายใจ อิริยาบถนี่นะ ที่ท่านวางไว้นี่นะ ปิดบังทุกข์ ท่านว่างั้นนะอิริยาบถสี่ปิดบังทุกข์นะ ง่ายหน่อยก็ลองท่านนั่งเนี่ยนะไปชั่วโมงสองชั่วโมงนี่ท่านรู้สึกเมื่อยใช่ไหมครับ นี่แหละครับแสดงแล้วแต่นี่เห็นง่าย นะคราวนี้ท่านก็ต้องมนสิการว่าท่านต้องแก้ทุกข์นะ เวลาท่านเปลี่ยนเป็นเดินนะท่านลุกขึ้นเปลี่ยนเป็นเดินนะ อิริยาบถสี่นี่ท่านถึงนิพพานเหมือนกัน เจ็ดปีครับ เห็นเป็นรูปนั่งนิดเดียวญาณที่หนึ่งญาณที่หนึ่งสิบหกญาณถึงจะถึงนิพพาน เราเพิ่งได้ญาณที่หนึ่งนิดเดียวได้เมื่อ สองสามเดือนเอง เห็นว่าเป็นรูปนะครับ ใจมันเห็นไงครับจิตเห็น เห็นเป็นรูปชัดคือในระหว่างที่ทำมาห้าปีนี่นะ มันก็ถ่ายไปทีละเปอร์เซ็นต์สองเปอร์เซ็นต์นะบางทีมันก็ไม่ถ่ายบางทีมันก็กลับเป็นเราใหม่นะไอ้ความรู้สึกนี่เราต้องจำไว้ ว่าความรู้สึกที่ท่านเป็นรูปนางเรานั่งเนี่ยความรู้สึกท่านเป็นยังไงแล้วเมื่อท่านทำไปสักชั่วโมงวันความรู้สึกท่านเปลี่ยนยังไง นะแล้วผลมันเป็นยังไง ไอ้ความรู้สึกที่ท่านเป็นเราน่ะเรานั่งน่ะมันเป็นความรู้สึกยังไงเวลานี้ของท่านน่ะ อันนี้ท่านต้องเข้าใจ นะท่านต้องสำเนียกศึกษาอันนี้สังเกตอันนี้แล้วพอท่านทำไปวันหนึ่งเจ็ดวันเนี่ยความรู้สึกท่านเปลี่ยนไปไหมผลเกิดขึ้นยังไง ความรู้สึกเป็นรูปนั้นผลเกิดเป็นยังไง ครับที่ผมว่าห้าปีเนี่ยครับผลมันรุนแรงมาก
ดิฉันเพียงจะขอเรียนถามท่านนะคะ ว่า ทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจเนี่ยรู้อะไรบ้างที่เจริญสติปัฏฐานนะคะ มีแต่รูปนั่งแล้วก็ที่กำลังอ่อนกำลังแข็งเสียงที่กำลังปรากฏเป็นของจริงได้ยินที่เป็นของจริงทุกๆวัน นี่ไม่รู้อะไรเลยเหรอคะ
ก็อันนี้นะครับคือว่าเราลูกศิษย์ตถาคตว่างั้นนะตถาคตเขียนแบบฝึกมาอย่างนี้แล้วแบบฝึกทางวิปัสสนานะสติปัฏฐานสี่เขียนมาเป็นกายเป็นเวทนาเป็นจิตเป็นธรรมเราก็ต้องตามตามนี้นะครับ ที่ท่านทำเนี่ยง่ายอยู่แล้ว เราเดินตามนี้เท่านั้นแหละครับ อย่าเอาของท่านมาสงเคราะห์กับของเราเลย ถ้าเอาของท่านมาสงเคราะห์กับของเราปัญญาผมก็ไม่ค่อยไหวถ้าเอาของเราไปสงเคราะห์เข้ากับของท่านนะผมว่าง่ายหน่อย ครับ ใช่ไหมครับ
นั่งนี่ มันเป็นบัญญัติ แต่สำหรับหลักวิปัสสนานี่บอกชัดว่าให้เอาปรมัตถ์เป็นอารมณ์ นั่งนี่ที่เรารู้ได้เพราะเอารูปนั่งมาบัญญัติจำไว้ในใจ เพราะฉะนั้นที่อาจารย์มาสอนว่า เอารูปนั่ง เป็น อารมณ์เนี่ย ผมสงสัยว่าจะผิดหลัก
ก็ผมอยากจะตัดปัญหาครับ ที่จริงนั่งนี่ก็เป็นปรมัตถ์นะนั่งยืนเดินนอนนี่เป็นปรมัตถ์เหมือนกันครับเพราะอะไรครับไม่งั้นท่านไม่ไปใส่ไว้ในสติปัฏฐานนะครับ ก็ในกายาบัพพะ ในกายาบัพพะมีอริยบทสี่ เพราะฉะนั้นคงไม่ไม่ผิดแน่อันนี้อยู่ในนั้นผมอาจจะชี้แจงให้ท่านได้ไม่เพียงพอครับแต่เป็น เป็นปรมัตถ์แน่เป็นรูปปรมัตถ์แน่
คือว่าการปฏิบัติการศึกษาธรรมะสำหรับบุคคลในสมัยนี้เนี่ยนะคะ ต้องสอบทานโดยละเอียดทีเดียว และก็ต้องสงเคราะห์ทั้งพระอภิธรรมพระสูตรและพระวินัยด้วย ในขณะที่นั่ง และก็ที่จะไปจดจ้องสัญญาจำสิ่งที่ประชุมรวมกันไม่กระจัดกระจายออกเป็นลักษณะของนามของรูปแต่ละลักษณะ ถ้าไม่เจริญสติให้ปัญญารู้ชัดอย่างนั้น ก็ไม่มีโอกาสเลยที่จะรู้สภาพปรมัตถธรรมที่ได้ทรงแสดงไว้เกื้อกูลพุทธบริษัททั้งพระอภิธรรมปิฎกพระสุตตันตปิฎกและพระวินัยปิฎก เพราะฉะนั้นเมื่อจะกล่าวถึงรูปนั่งก็ขอให้กล่าวถึง ปรมัตถธรรมว่าได้แก่รูปอะไร
ในวิกาลรูป
ผมได้ติดตาม วิปัสสนามาหลายสำนัก อีกครั้งหนึ่งไปถามอาจารย์ใหญ่ชนิดที่ว่าโด่งดังมาก บอกว่ารูปนั่งนั้นน่ะ เป็นบัญญัติรูปหรือว่าเป็นปรมัตถ์ ท่านก็ตอบมาว่าเป็นวิการรูปอ่าผมบอกว่าถ้าเป็นวิการรูปนั้นวิการรูปนั้นเป็นสุขุมรูป ไม่ใช่เป็นรูปหยาบแต่ท่านอาจารย์ได้กล่าวไว้ว่าวิปัสสนานี่ต้องเอารูปหยาบที่เห็นได้ง่าย รูปหยาบแต่พอถามอาจารย์ว่ารูปนั่งเป็นรูปอะไรบอกว่าวิการรูปผมบอกอ้าว ก็ผิดหลักที่ว่าวิการรูปเป็นสุขุมรูปนี่ มันเป็นรูปหยาบเมื่อไหร่ท่านก็นิ่งอันนี้ผมจะมาเรียนในที่ ประชุมนี่ฟังที่ผมได้ติดตามอย่างนี้ก็หมายความว่า ผมสงสัยวิปัสสนาแห่งประเทศไทยเนี่ยทุกสำนักเดียวพูดเอาตามความเห็นชอบใจบ้างเช่นว่าเอารูปนั่งเนี่ย ส่วนเวทนาจิตธรรมนั้นไม่เอามีพระที่บอกพูดไหม ตอบมาบอกไม่พูด ไม่ได้กล่าวไว้แล้วทำไมอ่ะ คอมมอนเซนส์คำว่านั่งยืนนี่มันเห็นชัดเหลือเกินไอ้ส่วนจิตโกรธจิตไม่โกรธนี่แหมมันละเอียดอ่อนหรือประมาณ สันนิษฐานว่าไอ้นั่นมันยากไอ้ส่วนที่เดินเหินอันนี้มันง่ายกว่าบอกว่าเอามาจากไหนบอกสันนิษฐาน คำว่าเราไปฟังสันนิษฐานของอาจารย์นอกแบบอย่างนี้ขอให้ผู้ฟังทั้งหลายว่า เราต้องมาคิดนะครับเว้นไว้แต่อาจารย์ไหนพูดอย่างนี้มีพระไตรปิฎกข้อนั้นมาตรานั้นว่าอย่างนี้ไอ้นั่นเราเชื่อได้แต่ถ้าบอกว่า อีฉันสันนิษฐานเรา ต้องมานอนคิด ว่ามีเหตุมีผลหรือไม่ แต่ถ้าบอกว่า ให้เอารูปนั่งอย่างเดียวเป็นรูปหยาบ พระพุทธเจ้า ถึงจากว่าผมเป็นอุกฤษตัญญูว่าฉลาดมากเนี่ยผมไม่จำเป็นจะต้องไปเสียเวลา พิจารณาทำให้มันเหนื่อยยากสมองทำไมเอารูปนั่ง ถึงแม้ว่าฉลาดแล้วก็เอารูปนั่งดีกว่ามันง่ายดีแทนที่จะไปอ้อมค้อมมากๆเอาไปที่ง่ายๆทีเดียวดีกว่า ก็สำคัญที่สุดก็ว่า ผมได้ถามตรงๆนะครับแต่อาจจะไม่ได้ถามต่อหน้านี่ ถามส่วนตัวว่าเป็นไงครับรูปนั่งนี่มีมันในพระไตรปิฎกไหม มี บอกไว้ไหมว่ามันง่ายที่สุดไม่มีและทำไมบอกว่าง่ายอ่ะสันนิษฐาน และอีกครั้งหนึ่งผมถามอาจารย์ใหญ่ แห่ง แห่งอื่นที่มีความสันทัดมากเพราะผมเป็นข้าวถึงก้นกติ มีพระไตรปิฎกพูดไว้หลายแห่งทั้งพระสูตรและอภิธรรมต้องเจริญให้รอบรู้ให้ทั่ว และแทนที่จะพูดไปเฉยๆต้องเน้นว่าให้รู้ทั่วแต่อาจารย์มาสอนบอกไม่ต้องรู้ให้ทั่ว รู้แต่เฉพาะรูปใดนามหนึ่งก็พอเนี่ยขอโปรดอธิบายว่า มีอยู่ตรงไหนที่ห้ามไม่รู้ทั่วทั้งหกทวารให้มารู้เฉพาะทวารเดียวนั้นมีอยู่ตรงไหนตรงไหนมั่งไม่ได้ตอบมาแล้วจนกระทั่งบัดนี้ผมยังเรียนให้ทราบ
ก็รับรองแล้วไม่ใช่ครับว่าอิริยาบถสี่นี่มีในสติปัฏฐาน อันนี้ก็ไม่ไม่ไม่น่าจะผิดพลาดครับ แล้วผมก็ทดลองกับตัวผม ผมไปกำหนดลมหายใจอยู่ยี่สิบปี อ้อมค้อมไปไม่ได้เรื่องได้ราวเพราะคนสมัยนี้ได้ฌานก็ยาก แต่ผมมากำหนดรูปนั่งนี่ผมได้ผล รูปนั่งรูปยืนอิริยาบถสี่นี่ผมได้ผล ที่จริงในขณะที่เรากำหนดอิริยาบถสี่นี่นะ อย่างอื่นเราก็สังวรครับ ไม่ใช่ว่าไม่สังวรเข้าใจไหมแต่ท่านว่าอย่างนี้ครับทุกบัพพานี่ถึงนิพพานหมดครับ นะ จะเป็นอิริยาบถสี่นี่ก็ถึงนิพพาน
ที่ว่าเจริญสติอย่างนี้นะคะแล้วก็ได้ผลเนี่ยแน่นอนที่สุด อริยสัจธรรมเนี่ยค่ะผู้ที่จะบรรลุก็คือผู้ที่รู้ชัดในลักษณะของสิ่งที่มีจริงปรากฏให้รู้ด้วยเพราะฉะนั้นที่กล่าวว่าได้ผลก็ต้องเป็นความรู้ดิฉันอยากจะเรียนถามว่ารู้อะไร
รู้ความรู้นี่มันมีหลายขั้นนะครับท่านทราบไหมครับมีสามขั้นนะ นะฮะมันรู้ในเรียกว่า สูตะจินตะภาวนานะ ความรู้อันนี้เป็นภาวนาผมเข้าใจจะเป็นอย่างนั้นนะครับเพราะในขณะที่เราเจริญสติปัฏฐานความรู้นี่เขียนความรู้อย่างเดียวไม่พอเป็นญาณแค่เป็นญาณความรู้สึกเป็นความรู้สึก ไม่ใช่ความรู้ธรรมดา ความรู้สึกกับธรรมความรู้ทำความรู้สึกกับความรู้นี่ไม่เหมือนกันนะครับ การทำวิปัสสนาความรู้สึกมันต้องเปลี่ยน นิดๆหน่อยๆก็ยังดีครับแต่ท่านต้องสำเนียกสังเกตศึกษาไว้
ดิฉันไม่สนใจเรื่องความรู้สึกนะคะดิฉันสนใจเรื่องความรู้ค่ะปัญญาแปลว่าความรู้ความรู้ชัด ผลคือความรู้รู้อะไร รู้นามอะไรรู้รูปอะไร
ผลเนี่ยนะ ผลเนี่ยมันไม่ใช่รู้นามรู้รูปนะผลเนี่ยผลนี่มันเป็นความรู้สึก ความรู้สึกนี่มันจะประหารกิเลสครับ แม้มันจะบอกว่าเป็นความรู้ชัดรู้อะไรไม่ได้แต่เป็นความรู้สึกเป็นญาณเป็นญาณตั้งแต่นามรูปะไปนี่เหรอ
ถ้าความรู้ชัดไม่มี การจะละจะคลายความไม่รู้มีไม่ได้ที่จะละคลายความไม่รู้ได้ละคลายอวิชชาละคลายความสงสัยในลักษณะของนามรูปละคลายการที่เคยยึดถือนามรูปว่าเป็นตัวตนได้นั้นจะต้องมีความรู้ไม่ใช่มีตัวตนไปละคลาย ความรู้ต้องเกิดขึ้น และขณะใดที่ความรู้เกิดขึ้นก็ละก็คลายความไม่รู้ในขณะนั้นและจิตดวงต่อๆไปก็ลดคลายความไม่รู้ลงไป